สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในช่อง A JECT PRo นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกม TABS กันอีกแล้วหรือว่าเกมบักตัวอ่อนที่ผมชอบเรียกนะครับในวันนี้เราก็กลับมาทำการเล่นเอ่อบังคับตัวละครใน อี พี ที่ เท่าไหร่วะ สามอ่ะนะครับน่าจะสามแหละครับนะเออซึ่งคราวที่แล้วนี่ที่เราเล่นไปนะครับจะเป็นเอ่อบังคับตัวเอ่อหัวหน้าข่อยนะครับเป็นชุดตัวสุดท้ายนะครับของประเภทเอ่ออะไรวะโจรสลัดนะครับแล้วต่อมาก็จะเป็นพวกประเภทของพวกเอ่อเผ่าพวกผีนะครับนะซึ่งมาดูกันเลยดีกว่าครับกับตัวแรกของเรานะครับนั่นก็คือบักโครงกระดูก skeleton นะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า เอาละครับนะครับตอนนี้เดี๋ยวลองก่อนอ๋อกดคลิกขวาตีนะครับอ๋อกดคลิกซ้ายโล่ฮะเอาละมามามา ขวาตีอุ้ยครั้งเดียวปิดชีพเลย เอาครับแล้วตัวต่อไปตัวที่สองของเราอุ้ยโดดยังไม่ได้เริ่มพูดเลย ว่าใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาครับแล้วตัวที่สองก็คือธนูไฟนะครับ skeleton ธนูไฟนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่แน่ อ้าวร้อนร้อนนี่เป็นไงล่ะโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมคิดว่าร่าง skeleton ไอ้ธนูไฟนี่เจ๋งมากเลยนะครับเออเท่มากนะครับแล้วตัวต่อไปนี่ก็คือพี่แคนโดนะครับนะพี่ พี่เทียนเอาละเดี๋ยวลองปล่อยอุ้ยครั้งเดียวหลับเลย อู้ พระเจ้าช่วย เอาครับแล้วตัวต่อมาพี่แวมไพร์นะครับเดี๋ยวผมจะบินแข่งกับมันกันตามมาพวก แวมไพร์มีความสามารถนะครับนะถ้าคุณกด spacebar ถึงจะกลายร่างกลับได้นะครับนี่ นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยมันกัดผมแล้วมันกัดผมแล้วผมกัดผมขึ้นอ้าวมันแพ้ผมอ้าวซะงั้น เรียบร้อยนะครับนะ เอาครับต่อมาเป็นเครื่องยิงฟักทองนะครับซึ่งผมจะยิงใส่มันก่อนก่อนที่มันจะยิงใส่ผมตูมเฮ้ยเฮ้ยหลบซ้ายหลบซ้ายเอ้า เจอฟักทองเด้งใส่นะครับนะเฮ้อฟักทองมันเด้งกลับมาหามันเฉยเอาครับแล้วตัวต่อมาจอมขมังเวทนะครับ ซึ่งมันไม่มีอะไรให้กดผมโคตรงงเลยนะกดคลิกก็ไม่ได้ spacebar ก็ไม่ได้นะครับสงสัยน่าจะเป็นแบบ automatic นะครับมันจะยิงให้เองนั่นไงนั่นไงเอา โอ้แล้วมันก็ไม่ยิงให้ผมนะมันไม่ยิงให้ผมด้วยนะแล้วก็โดน <laughs> ศัตรูยิงฝ่ายเดียวอ่ะไม่ยุติธรรมเลย อะไรวะเนี่ย เอาละครับต่อไปตัวยมทูตนะครับซึ่ง ตีได้แค่แบบเดียวนะครับนะไม่ว่าคุณจะกดคลิกซ้ายคลิกขวานะครับนะ ผมก็จะตีได้แค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับนะโอเคมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมกับมันใครจะเก่งกว่ากันใครฟาดก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ใครฟาดก่อนได้เปรียบ ใครฟาดก่อนได้เปรียบ ใครฟาดก่อนได้เปรียบเฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ เอาเป็นไงล่ะเจอนะครับนะผมชนะมันก่อนตะกี้เห็นป่ะก่อนที่ผมจะโดนดูดเข้าเอ่อเมืองนรกนะครับนะ เออเอาละครับต่อมาต้องมาลองประเภทกับประเภทคาวบอยนะครับนะ ซึ่งโหมด เอฟ พี เอส ผมไม่ชอบเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะลองเล่นในตัวนี้ดูนะครับนะ ในประเภทของคาวบอย นี่โยนเข้าไป ดูสิ อะไร โยนอะไร มีเรี่ยวแรงบ้างไหมเนี่ย เอาละเอามันจะชกกับผม มันจะชกกับผมนี่หมัดเดียวหลับเลย เอาเอาเอาอาจจะหลบซ้าย หลบซ้าย จะต่อยอะไรเหรอเธอ นี่เนี่ย เออ ได้ข่าวว่าเธอแย่งผัวฉันเหรอเออเธอ อ่ะเฮ้อโอ้ เอา กูตาย กูตายเฉย โอ้โห เอาครับต่อมานะครับ นักขุดแร่ของเรานะครับนะ ซึ่งก็คือพี่หนวดนะครับ ตีได้แบบเดียวนะครับ ก็คือแบบนี้ ตู้มนะครับ แต่โคตรแรงนะฮะ ผมเพราะผมเคยเห็นบอทมันตีผมอยู่นะครับแป๊บนึงใครตีก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ ใครตีก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ ใครตีก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ เอาละสามสองหนึ่งน่าจะดีพร้อมกันนะ พอตีพร้อมกัน หนึ่งสองสาม นี่แน่ เอาตีอะไรอ่ะ เอามันตีอะไรเหมือนกัน เออ มันตีมั่วนะครับนี่ เอาละ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เออ อุ้ยอุ้ยเลือดเลือดเลือดผมเหลือครึ่ง จะจะเอางั้นจริงๆเหรอพวก ฮะ จะเอางั้นเหรอ จะเอาอย่างนั้นเหรอ หุยผมโดนแน่ว่ะดอกนี้ โอ้โห แล้วทำไมผมฟาดมันไม่ตายวะ สงสัยผมจับจอบ จับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ต่อมานะครับมาถึงแต่ลูกพี่พระเจ้าตากนะครับลูกพี่พระเจ้าตากเอ้ยเมาว่ะเมากระบอกเพชร น่าตีแกก็ตีฉันสิเข้ามาเลยพวก อ๋อ กด spacebar นะครับนะ ปล่อย ปล่อยพิษ นี่ ปล่อยพิษ ปล่อยพิษ ปล่อยพิษนะครับ กดคลิกซ้าย ก็คลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นกดตีเฉยๆนะครับนะ กด spacebar พอมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะปล่อยหนามนะครับ เป็นพิษหนาม slow นะฮะ นี่แน่ อะไรจะมา อย่ามาเกาะฉันเรียบร้อยนะครับนะ ผมไม่น่าไปเกาะมันเลย ผมตายแทนเลย โอ้ เอาครับต่อมาจะเป็นเจ้าหน้าที่จาขอบนะครับนะ ซึ่งโอ้โหมีปืนสี่กระบอกเลยเหรอวะเนี่ย อ่ะกดคลิกขวาดูดิ เอ้า คลิกขวายิงปืนขึ้นฟ้าครับ เฮ้ยทำไมมันยิงไกลขนาดนั้นวะ เดี๋ยวลองเอาให้ศัตรูไกลกว่านี้ดูดิ มันจะเป็นยังไง อ่ะ ลองศัตรูไกลห้านุนดูดิ มันจะยิงถึงไหมคุณว่า เฮ้ย โคตรโกง ตัวนี้โคตรโกงครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันก็ได้เปรียบศัตรูทุกตัวดิ อยู่ไกลขนาดไหนมันก็ตายดิ เฮ้ย เดี๋ยวลองอีกแบบหนึ่งดูดิ มัน เฮ้ย มันโกงเกินนะครับ อ่ะแป๊บนึง ลองตรงนี้ดูดิ อ่ะ เจ้าที่จาขอบอยู่นี่อ่ะ ส่วนศัตรูอยู่นู่น โคกอีโดย ตายไหมคุณว่า เฮ้ย เฮ้ย มึงยิงขึ้นฟ้าแล้วมันไปตกถึงนู่นได้ไงวะ โอ้โห แสดงว่าเนี่ยเป็นผู้ชายที่แม่นที่สุดนะครับนะ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนมันก็ยิงโดนนะครับ เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ยว่าจาขอบยิงไกลขนาดนี้นะครับ ไม่หรอก คือคือมันยิง มัน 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 ก็คือมันไม่ได้ ก็คือมันล็อกเป้าอ่ะ มันไม่ได้ยิงไกลหรอก มันล็อกเป้าเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนมันจะยิงโดนทุกที่นะครับ โอ้โห เจ้าที่จาขอบนะครับ โอ้โห โคตรโกงอ่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ย เอาครับต่อมาเป็นนายอำเภอวู้ดดี้นะครับซึ่งผมบอกเลยผมอะคาวบอยจะจะจับแกนี่แน่ไอ้จอมโจร จอมโจรไอ้จอมโจรตัวปลอมไอ้จอมโจรตัวสีแดงแกเอาละตุ้ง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  นี่แน่เอามามาชนกันสิฮะแน่จริงก็ไม่กล้าไออ่อนเอ้ยดูซินะครับว่าใครจะจับใครได้ก่อนนะครับแต่ผมคิดว่าผมจับมันได้ก่อนแน่ๆเพราะผม นี่แน่เรียบร้อยเอ้าไม่โดน นะครับคาแต่โม นี่แน่ผมโดนแล้วมันโดนผมแล้วมาผมโดนผมแล้วเออดึงเข้ามาดึงเข้ามาโอ้ยพลาดนะครับ นี่แหละจังหวะนี้แหละเออเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับมันโดนผมแล้วนะครับเอาละไอ้เจ้าที่วูดดี้ตัวปลอมแกต้องโดนฉัน ฉันขอจับแก อ้าวเอาเอาเอ้ยเอ้ยมาอย่าเพิ่งล้มนะเอาชิบหายแล้วมาล้ม มาล้มนี่แน่ไม่ต้องห่วงเอ้ยเวรแล้ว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  หักหลบหักหลบหักหลบแบบไม่หนังนี่เป็นไงล่ะหักหลบเชือกนี่เนี่ยฉันจะขอจับแกมานี่สิ เอ้ยขอโทษครับเจ้าที่ตัวจริง เพื่อความยุติธรรมที่นี่ เอาครับต่อมาก็คือเดดอายนะครับนั่นก็คือสเมนท่าของเรานะครับนักฆ่ามือปืนที่แม่นที่สุดนะครับถ้าไม่นับบักจาขอบนะครับบักเจ้าชีจาขอบเอาละผมจะเริ่มเล็งนะครับดูซิจะยิงโดนไหมตุ้มอุ้ย สวยแล้วนะครับนะ ผมไม่น่าอยู่สูงเลย เอามาเอามาเอามาเอาครับนะผมจะเริ่มเล็งใส่มันก่อนแล้วครับตอนนี้มันเดินเล่นอยู่นะครับนี่เป็นไงล่ะเออเรียบร้อยฉันโดนยิงแล้วถึงแม้ฉันจะเป็นนักฆ่าก็ตาม เอาครับต่อมาเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมายสูงสุดนั่นก็คือคาวบอยหนุ่มนะฮะเอาละตอนนี้นะครับคาวบอยหนุ่มตัวนี้เดินมาแล้วนะครับผมจะรอให้มันยิงพลาดก่อนนะครับนะมันคือการวัดปืนระหว่างผมกับมันฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน ผมจะนี่หลบหลบเอา แม่งหลบลูกปืนไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ดิ เฮ้ยหัวเล็กเฮ้ยหัวเล็กหายากนะเนี่ยนะครับเอาละมาอ่ะนายยิงฉันใหม่สิ ยิงเลย ตุ๊ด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 นี่เป็นไงล่ะอ่า กด spacebar แล้วครับแล้วก็รีบหักซ้ายเพื่อหลบนะครับเออมันหลบได้ว่ะ เรียบร้อยนะครับผมชนะมันได้แล้วโอ้ตะเกียบผมแค่มันเป็นมุกเฉยๆ เอาครับต่อมาก็มาถึงตาพวกตัวละครรับกันแล้วนะครับนะซึ่งตัวแรกของเรานั่นก็คือพี่บาลูนะครับซึ่งมาดูกันนะครับว่าผมจะพามันลอยขึ้นฟ้าได้หรือเปล่ามันนี่สิเฮ้อจะกระโดดเข้าหากูเหรอเอ้า อง ลี ว อ้าอย่าปล่อยฉันอย่าปล่อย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 โอ้โหโอ้โหอ้าวยังไม่ตายยังไม่ตายเฮ้ยนี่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 เดี๋ยวกูพามึงขึ้นสวรรค์เออล้ม <laughs> เวรกรรมเอาครับต่อมาก็คือพี่ก้านไม้ระเบิดนะครับหรือว่า เอ่อมันชื่ออะไรวะ Bomb on a Stick เหรอจำไม่ได้นะครับนะแต่กี้ลืมอ่านนะครับซึ่งมีวิธีกดแค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือนี่ฟาดใครฟาดก่อนได้เปรียบอ๋อถ้าใครฟาดโดนตัวศัตรูก่อนนะครับตุ้ม ใครชนะวะ นะครับคนนั้นได้เปรียบนะผมชนะนะครับใครฟาดโดนก่อนได้เปรียบนะครับแต่ถ้าคุณฟาดโดนพื้นพื้นจะไม่ระเบิดคุณงงไหม นะตะกะคนสร้างคือถ้าคุณฟาดโดนพื้นมันจะไม่ระเบิดนะครับไอ้ไม้ระเบิดนั่นแต่ถ้าคุณฟาดโดนตัวมันจะระเบิด งงไหม เอาละครับต่อมาก็คือตัวเอาละครับต่อมาก็คือตัวบักฮาตารินะครับซึ่งบอกเลยว่า ลมเย็นชื่นใจเพราะเปิดเบอร์สาม นี่เนี่ยเย็นไหม เย็นใช่ไหมล่ะฉันรู้ว่านายชอบโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าวอ้าวปัดแขกกันแล้วปัดแขกกันแล้วมามาดูซิว่าใครจะชนะนี่ฉันปัดหนีนี่เรียบร้อยนะครับนะมันเจอมันสู้พระรมฮัตตาริอย่างผมไม่ได้หรอกเพราะผมนั่นความเร็วแรงทะลุนรก พูดไปเรื่อย เอาครับต่อมานั้นก็คือ raptor นะครับซึ่งบอกเลยว่าไอ้นี่มันกำลังขึ้นมาหาผมเพราะผมคือราชา raptor ที่แท้จริงเออ ถ้าปรับ C นะครับมันจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับเป็นโหมด เอฟ พี เอส ตอนนี้มันขึ้นมาหาผมยังวะเอาละมันขึ้นมาปุ๊บผมจะลงไปด้านล่างไงตาม step เอาไปเอามาไอ้ raptor ดิมันก็บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยดูดิดูดิมันเดินอะไรของมันเลยโอ้ยอ่ะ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 มึงจะเดินกลับด้านทำไมหรอเออเดินดีๆดิเออไอ้นี่อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ผมมาแล้วนะครับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแกอยู่ไหนเออตะกี้แกขึ้นไปไหนของแกเนี่ยอ้าวมันมาแล้วนะครับเอาละเอาละเดี๋ยวผมพามันไปอยู่ที่ซ่อนมหาปลัยนะครับที่บ้านผมอยู่เองนะครับเอาละเอาละดูดูดูเอ้ากูโดนกัด ตายครั้งเดียวเลยเหรอวะจะโกงไปไหนวะเนี่ย มันก็ตัวเดียวกันกับผมนี่หว่าโดนครั้งเดียวเลยเหรอ เอาครับต่อมาผมจะเล่นครูสอนดาบนะครับโดยที่ผมบังคับเองเอาละมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเอาละฟันมาก่อนสิไอ้หนูอ๋อ spacebar เข้าใกล้หลบนะครับนะแล้วก็หลบง่ายด้วยโอ้โหโอ้โห spacebar แบบเร็วมากทีๆเลยอ่ะ ดูดิผมกดได้เรื่อยๆเลย นี่เนี่ยโอ้ อ๋อถ้าใครพลาดเนี่ยก็คือจังหวะเดียวนะครับเพราะว่าไอการรีตีอ่ะติแกมันรีตีอ่ะรีรี reset ตีอ่ะกว่าจะได้กว่าจะได้รอบหนึ่งคือนานมากนะครับนะก็คือมันต้องเป็นโอกาสแบบว่าช่วงชิงจังหวะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูใหม่นะอีกแป๊บหนึ่ง เนี่ยดูนะดูนะดูนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเลขสามด้านล่างไหมเห็นไหม เนี่ยมันแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันนะ มันจะขึ้นอยู่กับการหลบของเราหรือเปล่าเออจะเอ้ยมันหลบมันหลบว่ะมันหลบอาจารย์ผมหลบได้อย่านะอย่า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 อ่ะอย่าอาจารย์ไอ้จ้าหลบได้บักคำนี่บักคำนี่หลบได้บักคำนี่หลบได้ปรับโหมดนี้ดีกว่านะครับนะดูไม่รู้เรื่องนะครับโหมด เอ พี เอส เอาละอาฟาดมาสิอาฟาดมาสิตาฉันเออเรียบร้อยนะครับตายอ๋อ มันเป็น skill ที่เจ๋งจริงๆนะฮะ เอาครับต่อมาก็คือตัวฟัดโรด้านะครับซึ่งผมจะนี่ฟัดโรด้าเป็นพาโรโอดิตุ อะไรวะ ไอ้กู ฟุสุโตเอาฟัดโรด้าคือตัวไหนวะ อ๋อ อ๋อ คือ spacebar ปะโถเอ้ย คลิกซ้ายคลิกขวาคือต่อยตีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเข้าใกล้มันนะครับ นี่ โอ้ย ผมจะเข้าใกล้มันได้ไง ถ้ามันปล่อยลงของผมอย่างเงี้ย นี่แน่ มามามาหมดแล้วใช่ไหมฝันโลด้าแกฟัดโลด้า เอ้าฝันโลด้า นี่แน่ นี่แน่ฝันโลด้าปิวเลยไหมล่ะ อ่า เป็นไง เอามาสิ เอามาสิ เออ เป็นไงล่ะ จะคิดว่าแกปล่อยได้คนเดียว ฉันก็ไปเรียนมาจากเท่าแก่ที่อยู่บนเทือกเขาเหมือนกัน ฮะ นี่เนี่ยฝัดโลด้า แล้วชาตินี้มึงจะสู้กันได้ไหมเนี่ย เอาละผมจะยอมให้มันฝัดโลด้าผมแล้วกัน นะ แต่แต่ผมจะอยู่มุมมุมชิดๆหน่อยให้มันเดินเข้ามาหาผมง่าย อ่ะ มาดิ เออ มา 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 มากูอยู่นี่แหละ มา ไม่ไปไหนหรอก มา มา อยู่นี่ อยู่นี่ โอ๊ย มึงอยู่นั่นเลย โอ้โห มันโดนฝัดโลด้าผมมันไม่ปิวว่ะ มา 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 โอ๊ย มึงให้กูเข้าใกล้มึงหน่อยได้ไหมล่ะ เซ็งเลย อ่ะ กูติดแนบแนบกำแพงตรงนี้แหละ อ่ะไปเลย เอ้า กูจะได้ต่อยมึงได้ไง นี่แน่ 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 โอ้ย มึงจะเป่าทำไมเล่า จะได้สู้กันสักทีไหมล่ะโอ้ยอุ้ย ผมปล่อยเฟลครับ เออ เอาเอาเอาเออ เอาใครชนะ เอากูชนะเฉย ได้ไงวะ กูไปต่อยมึงตอนไหนเนี่ย เออ สงสัยเป็นลมพิษนะครับ ขี้แตกตาย เอาครับแล้วตัวต่อมานะครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายของในคลิป อี พี ที่สาม ในการบังคับของตัวเองนะครับ ก็คือพี่ตลกนะครับเจสเตอร์นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ามีความสามารถสุดๆ นี่เนี่ย ทิมเลยกูยังไม่ได้โชว์เลย ครั้งเดียวมึงก็ตายแล้วเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ มาดูกันนะครับนะ spacebar ผมทำไปได้ โอ้โหตีลังกานะครับนะ ซึ่งผมก็ลืมไปว่านี่เนี่ย อุ้ยเอาดิมันหลบว่ะ มันหลบว่ะโอ้ยรีโคตรเร็วอ่ะ ตัวตลกรีโคตรเร็วอ่ะ spacebar รีโคตรเร็วอ่ะ โอ้โห งั้นผมตีลังกา จนไปถึงปากเหวได้เลยนะเนี่ย อันนะ อันนะ เอ้า จะหลบทำไมล่ะ ยังไม่ถึงไอ้ลูกพ่อ ไอ้ลูกพ่อ ไอ้ลูกพ่อจะทำอะไร จะทำอะไรอ่ะอันนี้เรียบร้อยนะครับ เจอ step การหลอกของเจสเตอร์ระดับเซียนตลกมหาโจ๊กเกอร์ของผมนะครับ เออ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละครับ ในการเล่นบังคับตัวละครใน อี พี ที่สามนะครับนะ แล้วมาดูตัวต่อมาใน อี พี ที่สี่นะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามกันดี อี พี หน้าเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ บาย
โอ้ลืมไปนะครับ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่าช่อง B STORY GAME นะครับ เป็นเกี่ยวกับการทำเกมจับมาแล้วก็ทำไปให้มันเป็นเรื่องราวสร้างขึ้นมานะครับ เหมือนผมสร้างเกมขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นหนังนะฮะนะสำหรับคนที่ชอบ story อะไรแนวๆนี้นะครับ ก็ไปดูได้อีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีคลิปนะ ก็แค่อยากบอกให้ทุกคนรู้นะครับ ว่าผมมีอีกช่องหนึ่งจะไปกดติดตามหรือไม่กดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่แฟร์กับคนดูใช่ไหมล่ะแบบเฮ้ยกูไปกดติดตามมึงแต่มึงไม่มีคลิปให้กูดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่กดหรือกดก็ได้นะครับ เพื่อเตรียมคอนเทนต์ดูคอนเทนต์ก่อนเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่นะฮะนะผมไม่ว่ากันนะแต่แค่วันนี้แค่มาบอกเฉยๆว่าผมมีอีกช่องหนึ่งชื่อ B Story Game ไปกดติดตามอะไรมึงเนี่ย มึงจะบอกเขากดติดตามทำไมตะกี้มึงบอกเขาไม่กดโอ้อะไรมึงเนี่ยงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละฮะตะกี้มันเคยปากนะครับมันต้องพูด